ตำรวจทางหลวงขับรถไล่ล่าจับ 2 หนุ่มคนไทยที่ลักลอบขนชาวจีนเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายและค่าจ้างคนละ 6,000 บาท ไปดูช่วงของการไล่ล่ากันก่อนค่ะ
ไอ้คันนี้น่าจะสเกลนะเข้าไปดูเลยเดี๋ยวพี่เรียกคันนี้เอง ถือ
จอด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  ลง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 
และนี่ก็คือวินาทีที่ตำรวจกองกำกับการ 5 กองบังคับการตำรวจทางหลวง ขับรถไล่ล่ารถ 2 คันที่มีนายช่ออายุ 42 ปี และนายพิทักษ์อายุ 42 ปีเป็นคนขับบนทางหลวงหมายเลข 12 กิโลเมตรที่ 114 ช่วงอำเภอเมืองตาก เมื่อตำรวจเข้าสกัดได้ก็เจอชายชาวจีนที่ไม่มีหนังสือเดินทาง 4 คนอยู่บนรถ อ้างว่าจะไปเที่ยว โดยการไล่ล่านี้เกิดจากตำรวจปราบปรามยาเสพติด แจ้งว่าพบรถกระบะต้องสงสัย 2 คัน ลักษณะเหมือนขนของผิดกฎหมายกำลังขับผ่านไปในจุดนี้ จึงออกตระเวนพื้นที่จนเจอรถกระบะที่นายช่อเป็นคนขับ พร้อมกับชายชาวจีน 4 คน และเจอรถกระบะที่นายพิทักษ์เป็นคนขับ ตีรถเปล่าเข้ามารับ จึงแสดงตัวเข้าจับกลุ่ม แต่ทั้งหมดกลับขับรถหลบหนีสอบปากคำนายพิทักษ์รับว่าติดต่อให้นายช่อมารับคนจีน 4 คน โดยได้รับการว่าจ้างจากนายต้น ได้ค่าจ้างคนละ 6,000 บาท โดยนายพิทักษ์เป็นสเกลหรือคนขับรถนำตรวจสอบเส้นทางคอยหลบด่าน อ้างว่าทำมาเป็นครั้งที่ 2 ส่วนชาวจีน 4 คนสอบปากคำผ่านล่ามอ้างว่าสมัครมาทำงานในประเทศไทย แต่เมื่อมาถึงกลับถูกตัวแทนยึดพาสปอร์ตและผ่านไปชายแดนประเทศไทย เพื่อพาไปทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่ว่าตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อ จึงแจ้งข้อหาคนไทย 2 คนในความผิด ช่วยคนต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมาย ส่วนชาวจีนข้อหาหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย พร้อมนำตัวส่งดำเนินคดีที่สภ.วังประจบจังหวัดตาก และจะให้ตำรวจชุดสืบสวนขยายผลต่อไปค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ